แล้วมาลองชิมดูครับว่าน้ำจิ้มที่คุณปรุงเนี่ยมันเป็นไงฮะ
อุ้ยอันนี้น้ำจิ้มที่ฉันปรุงนี่เด็ดมากเลยดูนะ
โอ้โหใส่ขนาดนั้นเลยเหรอน้ำจิ้มอ่ะ
แน่นๆมีถั่วบดถั่วเหลวมีทุกอย่าง อร่อย
หนึ่ง สอง สามได้แล้วครับ อันนี้อร่อยมากนะครับผม ก่อนกลับไทยผมต้องมาขอสูตรเขาให้ได้ครับ อร่อยครับอร่อย ดูครับตรงนี้จะมีช็อป MLB นะครับผม คู่กับ Adidas นะฮะเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูไหมเข้าไปไหมฮะ วันนี้เราก็มาเดินที่หน้าภูชอนหยอกนะครับจริงๆไม่ได้กะจะมาเดินนะกะจะมากินอย่างเดียวนะฮะ ดูครับหน้าภูชอนหยอกนะครับผม โอเคคุณมาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้เราพาทุกคนมากินหม่าล่า หม่าล่าทัง
หมาล่าทัง ดูครับ โอ้โห ตอนนี้เรากินไปพักใหญ่แล้วนะฮะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมารีวิวให้ทุกคน ได้เห็นแล้วได้ ดูบรรยากาศนะครับดูครับ เพราะว่าร้านนี้อร่อยมากเนาะแล้วเนาะ
ใช่คนเต็มร้านเลย
ดูครับเราไม่อยากแพนนะครับแต่ว่าคนเต็มร้านเลยฮะ ฟังเสียงเอานะครับผม แล้วมาลองชิมดูครับว่าน้ำจิ้มที่คุณปรุงเนี่ยมันเป็นไงฮะ
อุ้ยอันนี้น้ำจิ้มที่ฉันปรุงนี่เด็ดมากเลยดูนะ
โอ้โหใส่ขนาดนั้นเลยเหรอน้ำจิ้มอ่ะ
แน่นๆมีถั่วบดถั่วเหลวมีทุกอย่าง อร่อย
นี่
อร่อย
ดูครับ หนึ่ง สอง สามได้แล้วครับ เพราะว่าอย่าไปสุกมากนะครับถ้าสุกมากมันจะแข็งฮะ โอ้โห ร้านนี้เราเคยมากิน2 ครั้งแล้วนะครับ แล้วก็ติดใจ ก็เลยต้องมี ต่อ
แต่ว่าร้านตรงข้ามร้านใหญ่มากไม่มีคนเลยนะ
ใช่ร้านตรงข้ามร้านใหญ่มากนะครับ อันนี้อร่อยมากนะครับผมก่อนกลับไทยผมต้องมาขอสูตรเขาให้ได้ครับ เพราะเราพูดจีนได้นะเพราะเจ้าของร้านเป็นคนจีนนะครับผม ดูครับโอ้ โอ้โห อร่อยครับอร่อย น้ำจิ้มเขาอร่อยมาก
น้ำจิ้มเขาอ่ะกูปรุงเอง เขาใช้มือเลยนะ
โอเค แต่ว่ากุ้งตัวใหญ่นะฮะร้านนี้กุ้งตัวเป้งๆทั้งนั้นเลยนะ
มีเอ็นแก้วด้วยนะ
ใช่ครับโอ้โห แกะเองแล้วก็กินเองนะครับ
อร่อย
อร่อยมากใช่ไหม อือหือถ้าเป็นร้านอื่นเนี่ยกุ้งจะตัวเล็กแต่ร้านนี้กุ้งตัวใหญ่มาก เออ อืม ดูครับ ดูครับเดี๋ยวถ้าเรากินเสร็จนะตรงนี้จะเป็นหม้ออีกเอาไม่ใช่จะเต็มเลยนะฮะ เพราะว่าคนนี้เป็นสายกินกุ้งฮะ อันนี้จะเป็นหม้อหมาล่าอันนี้ชาลิ้นมากครับแต่ฝั่งนี้ ก็คล้ายๆเหมือน MK นะฝั่งนี้ สวยจริงๆทำสามีได้
ขอบคุณค่ะ
เจ้าของร้านมาชมว่าสวยจริงๆนะครับ <laughs> ทำสามีได้ แล้วบอกเขาชมนี่สวยอ่ะ
เนี่ย
เขาถามว่านี่เป็นคนที่ไหนนะ
เมื่อกี้แกมาพูดภาษาไทยด้วย
เหรอ ตอนแรกเขาบอกนี่เป็นคนเวียดนามใช่ไหม แล้วนี่บอกเขาว่า
คนไทย
คนไทย ดูยังไงเป็นเวียดนามครับดูครับ ไม่เหมือนเวียดนามเลยฮะ
ไม่ ปกติเวียดนามมากินเยอะ
อ๋อเขตนี้เวียดนามเยอะนะครับแต่ว่าเราเป็นคนไทยเราบอกเขาไปแล้ว แต่ว่าเจ้าของร้านพูดภาษาไทยได้ด้วย ใช่ไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อย
สวัสดี
สวัสดี
วันเบาอีกนิดนึงสิ
เหรอ ร้านแบบนี้จะไปเปิดผ่านไหมนะวะ
น่าจะได้มั้ง
นะแต่ดูแล้วต้องลงทุนเยอะมากเลยนะร้านเขาสวย
ไม่แต่ว่าเขาไม่ได้มีหมูหมักเหมือนบ้านเรานะเขาจะเน้นเป็นหมูต้องไปถ่ายในตู้อะ
นะ นะ
ถ่ายดูเพราะว่าเขาจะมีแค่แบบนั้นไงบ้านเขาก็จะกินแบบนี้แต่บ้านเรามันจะเยอะหน่อยดูดิมันต้องมีไก่มีหมู
นะ ตอนนี้หม้อของเราจะแห้งแล้วนะครับแต่ว่าดูครับของของเรายังเต็มอยู่เลยฮะ
อ้วนเธอเอาขนมจีนมาอีกทำไมเนี่ย
ฮะอยากกินไง
อันนี้กุ้งต้องเอาลงมาเนี่ย
เทเลยครับเทเลยครับ
กุ้งตัวใหญ่ไหม
กุ้งตัวใหญ่นะ ใช่ไหม
ทำไมเขาไม่ค่อยกินกุ้งกันก็ไม่รู้อะ
ใช่คนจีนเขาไม่ค่อยกินกุ้งกันนะครับเพราะว่าในร้านส่วนใหญ่คนจีนนะ
เขาจะกินเนี่ย มีเนื้อแกะด้วย
จะ ใช่มีเนื้อแกะเนื้ออะไรบ้างนะ
เนื้อวัว
แล้วก็
เนื้อหมู
เนื้อหมู
จะมีแบบติดมันไม่ติดมัน
ใช่ป่ะ
ส่วนเราเหรอ เราก็เอาแบบติดมัน
<laughs>
เราจะได้เพิ่มไขมันในหน้าท้อง
อืม ดูครับ อันนี้ผักเราจะใส่เป็นก้านใหญ่ๆเลยนะฮะเพราะเดี๋ยวมันก็จะ ยุบเองนะฮะ
เราก็คนจีนเหมือนกันนะ
เออ
เห็นไหม เราก็กินเขาลงไปก็เป็นต้นเลยนะ
<laughs> ดูครับ ตอนนี้เรากินมาพักใหญ่แล้วนะครับ แต่เหมือนกับยังไม่อิ่มอะไรแล้วครับ ยังเหมือนไม่ถึงครึ่งท้องเลยฮะ ใช่ไหม
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใช่ไหม ส่วนอันนี้เราจะ จุ่มเอานะครับ ไม่เอาไปต้มนะฮะ
ร้านอาหารก็ ตรงนี้เขาจะชอบกินอันนี้นะ
จริงจังมากนะจริงจังมาก
เขาจะชอบกินไข่นกกระทา เขาจะกินหลักๆอะไข่นกกระทา
ว้าว อืม
เราต้องใช้อันนี้ลวกนะ
อืม เรามาลองชิมครับ
อันนี้เนื้อแกะ
อันนั้นเนื้อแกะอ่ะ
ใช่
ถึงว่าทำไมดำดำ อร่อย
แต่มีกลิ่นนิดนึง
เหรอเพราะว่ามันเป็น เหมือนกับกินคาวมันอะหรือว่ากินสาบแล้วเขาเรียก
แกะ
อะไรนะ
กลิ่นแกะ
กินแกะ
ไม่มันจะมีกลิ่นคนละแบบ
<laughs> ใช่ป่ะ
อร่อยอยู่
อ่ะ
ก็หรอ
ตอนนี้เราก็ออกมาจากร้านแล้วนะครับเป็นไงครับอิ่มไหมฮะ
อิ่มมาก
โอ้โหแล้วเราก็ไปแวะร้านจีนมานะของเต็มเลยนะตอนนี้
ซื้อขนมไปกิน
ซื้อขนม2 ถุงแล้วป่ะ ใช่
ขนมจีน
ซอยนี้มีแต่ร้านจีนทั้งนั้นนะฮะ ดูครับข้างหลังผม โอ้โหเต็มเลยฮะ
ร้านนี้คนเงียบมากนะ
ใช่ใช่ใช่คนเยอะมาก
คนเยอะในร้านที่เรากิน
ใช่ร้านที่เรากินคนเยอะแต่ไอ้ข้างๆก็ตอนแรกคนเยอะอยู่นะแต่ตอนนี้คนน้อยแล้ว โอ้โห
แล้วควายจริงๆเราต้องเรียกรถตรงในซอยเธอจะไปดูรองเท้าเหรอ
ใช่ป่ะ เดี๋ยวเราเดินช็อปสักหน่อยหนึ่ง
เสื้อกูเลอะแล้วตัวหนึ่งต้องเอาตัวนี้เลย
เหรอ เดี๋ยวเราต้องไป
แกะกุ้ง
survey ดูครับว่าข้างหน้ามีอะไรบ้างนะ อันนี้เป็นร้านหม่าล่าเหมือนกันครับแต่ว่าเป็น ร้านแกะย่าง แพะย่าง
มีค่าแขกเดียว
วันนี้ฝนตกไม่ค่อยมีคนออกมาเดินเลยนะฮะ ดูครับเงียบกริบเลยครับวันนี้
ไม่มีที่ไหนเมื่อกี้เขาเดินไปแล้ว
นี่ไง ปกติคนจะเดินสวนกันเต็มเลยนะฮะ แต่วันนี้เงียบกริบ แต่เราต้องดูข้างหน้าก่อนว่ามันจะมีคนหรือเปล่า เพราะว่าซอยนี้เนี่ยคนมันจะน้อยนะครับ ดูครับตรงนี้จะมีช็อป MLB นะครับผม
แล้วใครอยากได้
คู่กับ Adidas นะฮะเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูไหมเข้าไปไหมฮะ
เขาไม่ถ่ายคลิปนะ
โอ้โห
อันนี้เขาไม่
แต่ไม่รู้ว่าข้างในจะถ่ายได้เปล่านะฮะ
ให้ถ่ายนะ
เขาปิดแล้วครับไม่ได้เข้าด้วยซ้ำ <laughs> ร้านปิดแล้วอ่ะ
มัน 3 ทุ่มกว่าแล้วไง
เสียใจจริงๆนะไม่งั้นคุณจะได้สักหนึ่งคู่แล้วนะ เฮ้ย
ไม่ฉันจะไปซื้อชุดมาฉันไม่ได้อยากได้
เหรอ แล้วอันนี้เป็นช็อปอะไรครับเนี่ย
เรียกอะไรไม่รู้อะ
ไม่รู้ยี่ห้ออะไรฮะ ดูครับ ไม่รู้ยี่ห้ออะไร เดี๋ยวเราต้องเดินต่อนะฮะ พอมาถึงข้างหน้า โอ้โห คนเยอะมากเลยนะฮะ เมื่อกี้คนไม่มีนะครับ ซอยเมื่อกี้ แต่พอมาตรงนี้คนเยอะมากเลยฮะ แล้วครับ เราข้ามถนนไหมฮะ ข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะ
อันนั้นมันเป็นหยอก
เหรอฮะ แวะไดโซไหมฮะ ตรงนี้มีไดโซด้วยนะครับทุกคน ดูครับ แต่ตอนนี้เราต้องหารถก่อนฮะ เงียบกริบ โอ้ ฝั่งนู้นแท็กซี่เยอะฮะ ร้านหัวมุมก็จะมีร้านรองเท้านะครับ ABC นะครับผม ซึ่งเมื่อกี้เราเข้าไปแล้วนะครับ ข้างในเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ แต่รองเท้าสวยมากนะ แต่ละคู่ มีแต่คู่ดีๆนะครับ ราคาไม่แพงนะครับผม ดูครับ รู้สึกว่าวันนี้ร้านมันจะปิดเร็วนะฮะ ตอนนี้กี่โมงแล้วครับผมครับ 3 ทุ่ม แท็กซี่เราเรียกแล้วเขาไม่ไปนะครับ ต้องเรียกในแอปนะฮะ เรียกได้ไหมครับรถ
กำลังมา
กำลังมา โอเคครับ อย่างนั้นลาไปก่อนครับ แล้วพอครับ บ๊ายบายนะฮะ กลับบ้าน